อ้าวมาเลยว่าพอพูดถึงแคมป์ปุ๊บก็คือแบบว่าเตา camping มาเลยนะคะ ค่ะอันนี้เมื่อกี้จากมัชเมลโล่ตอนนี้ก็จะกลายเป็น วอฟเฟิล นี่ก็คืออยากได้อะไรมาปิ้งอะไปเอาหาซื้อข้างในอะแล้วก็มาปิ้งได้ตามอัธยาศัยเลยนะก็จะมีบอกไว้ เนี่ยก็คือถัดจากมัชเมลโล่เป็นวอฟเฟิลบอกแล้วฉันไม่กินข้าวกลางวันนะฉันคิดถูกเห็นไหมบอกมันมาที่นี่มันมีอะไรให้กินสกี้ว่าปัง เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะเป็นขนมปังนะคะ เราตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปปิ้งกันเอามาช่วยเอาไม่ใช่สิมัชเมลโล่เป็นวอฟเฟิลนะคะก็คืออันนี้นะคะเขาบอกว่าเต็นท์แต่ละหลังเนี่ยนะคะก็คือไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปใช้ได้เองเนาะอันนี้จะเป็นสำหรับว่าคนที่จองมาหรือมาติดต่อจองหน้างานก็ได้นะคะถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ 4,000 เยนแต่ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์ไม่ใช่ศุกร์วันเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ 6,000 เยนอันนี้จะเป็นค่าเต็นท์หนึ่งหลังนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเต็นท์หลังใหญ่แบบนี้อันนี้คือสำหรับ10 คนนะคะตัวนี้จะแพงแต่นี้ราคานะคะวันธรรมดาอยู่ที่ 10,000 เยนแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงวันหยุดนะคะก็อยู่ที่ 12,000 เยนนะคะพอมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นค่าเต็นท์อันนี้พูดถึงแค่ค่าเต็นท์นะค่าอาหารนะคะคุณก็สามารถเข้าไปซื้อข้างในนะคะสำหรับคนที่อยากปิ้งบาร์บีคิวนะก็ซื้อมาแล้วก็มาปิ้งบาร์บีคิวบอกว่าเป็นเขาเรียก day camp อะสำหรับคนที่อยากแบบชิลๆสบายๆจัดแคมป์นะคะเราอ้าวมาเลยว่าพอพูดถึงแคมป์ปุ๊บก็คือแบบว่าเตา camping มาเลยนะคะ เขาคือเราจะบอกว่าเราให้เราคะแนนเต็มนะคะพนักงานร้านนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเตาแคมป์นะคะ
で、場所代にこれもセットに。
ใช่ ใช่ ก็คือหนึ่งเต็นท์นะคะเราก็จะมีเตาบาร์บีคิวให้อย่างนี้เราก็สามารถที่จะไปปิ้งบาร์บีคิวตามอัธยาศัย อันนี้ก็คือเราจะบอกว่าเขามีพวกจานมีพวกถ้วยมีพวกบอกว่าอันนี้จานกระดาษเนาะตะกงตะเกียบให้พร้อมมาตัวเปล่าได้เลยนะคะถ้าเกิดใครที่มากับเพื่อนๆนะเราว่าน่าจะ happy แหละหรือมากับครอบครัวเด็กเล็กๆที่อยากจะทำกิจกรรมนะคะนี้เหมาะมากเลยเราแนะนำ Food Hunter Park นะคะที่นี่ Wakayama ค่ะ